สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ ทีเด็ด VIP สูงแรก by จ๊าบนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็มีคู่ที่เด็ดนะครับอีกแล้วนะฮะ ในค่ำคืนนี้นะครับ ไปดูว่าจะเป็นคู่อะไรนะฮะวันนี้จะไปที่ วันนี้ก็คงไม่ดึกมากนะครับ ในรอบ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ในรายการฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกนะฮะระหว่างทีมไนเมเกนนะครับแล้วฟิเลดูดเฟเยนูร์ดนะฮะสำหรับทีมนี้นะครับในลีกฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ส่วนตารางคะแนนนะฮะก็ ในเมเกนเนี่ยฮะก็อยู่อันดับที่ 11 นะครับ ชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 1 นะฮะมีแค่ 8 คะแนนนะครับ ส่วนเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมเนี่ยมีอันดับ 4 นะฮะอันดับที่ดีกว่านะครับ เกินกันเยอะเลยนะฮะชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับมี 16 คะแนนนะครับโอ้วันนี้คิดว่าเฟเยนูร์ดน่าจะได้เปรียบในเรื่องของคะแนนแล้วก็อันดับคะแนน และก็ฟอร์มการเล่นนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดที่พบกันทั้ง 2 ทีมเนี่ย ใน เฟเยนูร์ดเองก็เคยชนะ 4-1 เลยนะครับ ตั้งแต่เดือนมกรานะฮะส่วน เฟเยนูร์ดชนะ 5-3 นะครับ แล้วก็เฟเยนูร์ดชนะ 4-0 โห จากสถิตินะฮะ3นัดล่าสุดเนี่ยเฟเยนูร์ดชนะรวดเลย แล้วก็ดูสิฮะมีสกอร์ในครึ่งแรกโอ้โห2ลูก4ลูก2ลูกเลยนะครับ ในครึ่งแรกเจอกันทีไรสกอร์สูงทุกทีนะฮะสองทีมนี้เจอกันนะครับ แล้วก็ ทีมผลงานล่าสุดของไนเมเจนเอง นะฮะก็เพิ่งไปเสมอกับอูเทคมา 0-0 นะครับ เสมอกับฟอร์ทูน่าซิกตาร์มา 1-1 โอ้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ และก็เสมอกับ SC เฮโรวีนมา 0-0 โอ้โห3นัดเพิ่งมีประตู เพิ่งยิงได้1ลูกเองนะครับ ใน3นัดล่าสุดของเขาเนี่ยเดือนกันยาแล้วเลยนะครับ เดือนที่แล้วเลยนะฮะนี่โหสดๆร้อนๆเลยนะครับ แสดงว่าฟอร์มการเล่นของไนเมเจนวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับ ก็เพิ่งไปแพ้ PSV ไอนด์โฮเฟนมา 3-4 โอ้โห ยิงได้3ลูกแต่ว่า โดนไป4ลูกนะฮะ ครึ่งแรก4ลูกเลยครับโอ้โหสุดยอดสกอร์สูงนะฮะ แล้วก็ชนะสตวมการ์ดมา 6-0 โอ้โห เฟเยนูร์ดนี้ฟอร์มจัดจ้านมากเลยครับ ครึ่งแรก4ลูกแล้วก็ครึ่งหลังอีก นะครับเป็น6ลูกนะฮะ แล้วก็ชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัมมา 3-0 นะครับโอ้โหฟอร์มของเฟเยนูร์ดเนี่ย โอ้ร้อนแรงมากเลยครับ สกอร์สูงทั้ง3นัดเลยนะครับ มีครึ่งแรกถล่มทลายนะฮะ2ลูก4ลูก4ลูกเลยนะฮะไม่ธรรมดานะครับ ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บเองโอ้ไนเมเจนฟอร์มไม่ค่อยดีแถมบาดเจ็บอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีจอร์ดี้ บูจินนะครับ แล้วก็ มาที่ SD วูฟนะฮะแล้วก็จอริสคาร์เมอร์แล้วก็ฟิลิปแซนเลอร์นะครับอุตซามาแทนนานี่นะฮะ ส่วนเฟเยนูร์ดเองก็บาดเจ็บแค่2คนของคนเองนะฮะ พาทิกวาเลนสมาร์กและก็วิลลี่ซี่ฮัสแมนนะครับที่บาดเจ็บนะฮะก็ยังได้เปรียบอยู่บาดเจ็บนิด2คนเองนะครับส่วน ในเบนเจนเองก็บาดเจ็บเยอะเลยนะฮะส่วนในเรื่องของราคานะฮะราคาก็ต่อที่1ลูกครับวันนี้เฟเยนูร์ดต่อที่1ลูก 0.98 แล้วก็ 0.92 ไหลขึ้นนะฮะแสดงว่าวันนี้มีโอกาสที่เฟเยนูร์ดจะชนะที่1ลูกนะครับอาจจะมีลุ้นลูก2นะครับแล้วก็ราคาพูเองก็ ไหลลงนะฮะ 1.57 แล้วก็ฝั่งทาง ไนมิเกนเองก็ 6.00 นะครับโอ้ย ยังไงวันนี้เฟเยนูร์ดก็ชนะนะฮะอาจจะชนะที่1ลูกแล้วก็ลุ้นลูก2นะครับแต่ว่าสูงต่ำเต็มเกมนี่ฮะ ไหลขึ้นจาก 2.5 เป็น3นะครับแล้วก็ราคาน้ำ 0.95 แล้วก็ 0.90 ครับแสดงว่าวันนี้ มีโอกาสที่จะสกอร์จะถึง3ลูกนะครับน่าจะอยู่ที่3ลูกลุ้นลูก4นะครับ คิดว่าวันนี้ เฟเยนูร์ดน่าจะเฉือนชนะที่1ลูกหรือ2ลูกครับสกอร์ที่คาดไว้น่าจะเป็น 2-0 3-0 หรือ 3-1 นะครับ 2-0 3-1 3-0 นะครับสำหรับเฟเยนูร์ดวันนี้น่าจะมาบุกชนะนะครับคิดว่านะฮะ และก็ครึ่งแรกก็เหมือนกันครับจากสถิติของ เฟเยนูร์ดเองนะครับก็สามารถทำประตูคู่แข่งได้ ในครึ่งแรกเยอะด้วยนะครับ1หรือ2ลูกทุกเกมนะฮะแล้วก็ สถิติที่2ทีมนี้เคยพบกันนะครับก็ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้ง3นัดเลยนะครับมี2ลูกด้วย1ลูกด้วยแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าถ้าสถิติหรือราคาอะไรต่างๆรวมๆกันแล้วน่าจะเกิดสกอร์1ลูกนะครับเป็นอย่างน้อยแล้วก็มีลุ้นลูก2ในครึ่งแรกนะครับแล้วก็อาจจะมีย้ำชัยชนะในครึ่งหลังอีกเป็น ลูกที่3นะคะ หรืออย่างน้อยๆก็มี1ลูกแล้วก็ประตูที่2ที่3อาจจะตามมาในครึ่งหลังนะครับคิดว่านะฮะจากการคาดสกอร์ของผมจากการวิเคราะห์แล้วนะครับ ต้องไปลุ้นกันในรอบทุ่มครึ่งนะฮะในเบนเจนแล้วก็ฟินนูดรัตนำนะครับสำหรับสุดท้ายนะฮะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะครับหรือว่าอยากมีกลุ่ม VIP เพิ่มเพื่อรับทีเด็ดสูงแรกแล้วก็ทีเด็ดเต้งสเต็ปอะไรมากมายนะฮะก็สามารถ แอดไลน์ด้านล่างได้เลยครับ แอดไลน์ในคอมเมนต์นะฮะก็จะมี ทีเด็ดให้ทั้งวันทั้งคืนนะครับยันสว่างเลยนะฮะ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ